ดูครับท่านผู้ชม มันไม่ได้กลัวอะไรเลย ไอเป็ดดื้อพวกนี้ เป็ดรูแองนะฮะ ดู มากินอยู่หน้าถนนได้อีกหน่อยก็ จะเป็นเป็ดรถเหยียบแล้ว นะครับ วันดีคืนดีมันก็จะข้ามถนนไปทางนู้น นะครับ หนึ่ง ดื้อไม่กลัวคนแล้ว ดูดิ เอา ไล่ยังไงก็ไม่ไปครับ ดื้อมาก เป็ดพวกนี้ เหมือนอดอะ หากินอย่างโน้นอย่างนี้ จริงๆ ข้าวปลายจากดงสีก็มีเยอะ เขาก็ไม่กินกัน เขาจะหากินอะไรที่มันเหมือนอดๆอยากๆแล้วก็ไปประท้วง เดินข้ามถนนไปฝั่งโน้น เหมือนจะให้รถเหยียบ เหมือนจะประชดว่าอดข้าว ดู เป็ดรูแองนะครับ อะไรก็ไม่ค่อยอยากจะไปหรอก ขี้เหร่มาแล้ว ไปเล่นขี้โคลนตรงไหนกันมาเนี่ยฮะ โอ้โห เล่นซะไม่เหลือความสวยซะแล้ว ดู จาก ที่เคยถ่ายสวยๆตอนนี้ไม่สวยแล้ว พากันไปเล่น ขี้โคลนตรงไหนมาก็ไม่รู้ ดูดิครับท่านผู้ชม หน้าไหมโอ้ นอน มันพาพวกมา ถ่ายเลยนะ รู้จักความไหมไปเว้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูพวกเขา ในเรื่องดื้อนี่ยกให้ที่หนึ่ง อยู่ไหนกันบ้างอะ ฮะ โอ้โหเล่นก็มอมแมมกันไปหมดเลย ไม่เหลือความเป็นเป็ดสวยงามกันแล้ว ดู คนในตุนมุนมาก็จะเดินไม่ไหวแล้วลากเหนียงมาแล้วนั่น ไปเข้าคอกเลย นะครับนี่ เป็ดรูแองนะครับท่านผู้ชมที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยจะคล้ายๆกับเป็ดมันหลาดนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับเป็นเป็ดรูแองที่เป็นเป็ดนำเข้า มาจากต่างประเทศนะครับ เรามีไข่เชื้อจำหน่ายนะครับไข่เชื้ออยู่ที่ ฟองละ100 บาทนะครับไข่เชื้อไปฟักเองตอนนี้ก็กำลังมีอยู่เลย เดี๋ยวพาไปดูไข่เชื้อเดี๋ยวพาไปดูไข่เขาดีกว่า ไข่เป็ดรูแองนะครับสักครู่ไป มาถึงแล้ว นี่คือไข่เป็ดรูแอง ฟองใหญ่ของเรื่องอยู่นะครับ มีฟองเล็กฟองใหญ่ นี่นะครับที่ผมขายฟองละ100คือเป็นไข่เป็ดที่ มีเชื้อที่สามารถเอาไปเพาะต่อได้นะครับ ถ้าลูกเป็ดแรกเกิดเลยผมขายอยู่ที่ตัวละ300 บาทนะครับ นี่ ประมาณนี้ ไข่นี้ทุกเช้า นี่นะไข่เป็ดรูแองนะครับนี่ไข่เข้าเลย อันนี้ก็เดี๋ยวจะมีเจ้าของแล้วนะครับ มันจะมีกลุ่มเฉพาะกลุ่มเป็ดรูแองเฉพาะนะครับหรือใครที่ชอบเป็ดสวยงามก็ได้นะครับมีไข่เชื้อจำหน่ายครับผม